สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ไปตันเดิน
สำหรับ EP นี้ก็เป็น EP 2 นะคะของการเที่ยวถ้ำนาคาค่ะ อันนี้เรากำลังเดินเข้าไปสู่ประตู
หืม
ถ้ำนาคานะคะ
นี่
เมื่อมาถึงประตูถ้ำนาคาเราก็จะ
ได้ไหม
ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะเก็บภาพเป็นที่ระลึกสักภาพหนึ่งนะคะ
อ่า
แล้วก็เดินเข้าไป
ไปทำนะคะ จุดที่ 2นะครับ
ผ่านเข้าไปนะคะก็จะมีผังในการเดินทางนะคะน้องไกด์
ครับไปย่างไปพระยาขาด 3จุดที่ 4 ก็เป็นเจดีย์หลวงปู่วังนะครับแล้วก็จุดที่5 พระหลวงปู่วัง
น้องมิกนะคะ ก็จะแนะนำว่า เราจะ ไปยังส่วนต่างๆนะคะ
จุดที่ 6 เสียนหนึ่งนะครับจุดที่ 7จะเป็นเสียน 3แล้วเฮาย่างมาจบก่อนอยู่จุด
จุดไหนกันบ้างนะคะมี การเดินทางยังไงบ้าง นะคะ ก็จะมีทั้งการเดินขึ้นบันไดการเดินบนพื้นราบนะคะ
A คือว่ามาหอด จุด A เฮาสิแยก ก่อน แต่มือก่อนมันสิย่างเขามาหาเสียน3 ก่อน
แต่ก่อนที่จะขึ้นไป ยังโซนต่างๆนะคะ
ไปย่างกลับมาหา มันเฮ็ดระบบใหม่แล้ว
เราก็จะ ทำการขอขมาลาโทษนะคะ
อันนี้คือเป็นน้ำตกที่ติดแต่ว่าช่วงนี้ก็น้ำไปป่วยแล้วว่าจะเขาครับถามว่ายังแหวะนะครับ
แล้วก็ ขอ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ก่อนขึ้นนะครับต้องไหว้ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขานะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับขอเรา
ว่าขอให้การเดินทางครั้งนี้ของเรานะคะ
ขึ้นแคล้วคลาดปลอดภัย
ปลอดภัยแล้วก็ แคล้วคลาดนะคะจากอันตรายต่างๆนะคะเดินทางโดยปลอดภัยกลับลงมาอย่างปลอดภัยนะคะ ซึ่งเราจะใช้ ระยะในการเดินทางทั้งหมดนะคะ 2,200 เมตรนะคะประมาณ2กิโลกว่าๆนะคะในการเดินทาง
คะ ไม่มีค่ะ
ซึ่งทางที่เราเดินไปนะคะก็จะมีบางจุดนะคะที่สูงชันนิดนึงนะคะ พอเดินมาได้สักระยะหนึ่งก็จะ
หัวใจเต้นแรงมาก
มีภาพเต่านะคะหินคล้ายๆกับรูปเต่าแล้วก็จะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ
แค่ผ่านจุด A มานะคะ เดินหน้าต่อให้ไปก่อน เหนื่อยไหมคะ
พอเดินมาได้สักระยะหนึ่งนะคะดูหน้าตาเด็กๆนะคะก็จะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าร่างกายต้องการปรับสภาพนะคะ เราจะเดินไปทั้งหมดนะคะโซน A ถึงโซน L นะคะ ตอนนี้ก็ถึงโซน B นะคะ ระหว่างทางก็จะอาจจะ ประสบอุบัติเหตุอะไรนิดนึงนะคะแล้วก็ยุงค่อนข้างชุมนะคะยุงจะเยอะนิดนึงเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนเข้าหน้าหนาวเนาะ ฝนตกแล้วก็อากาศค่อนข้างชื้นนะคะ
ทางนี้คนหัวเป็น ว่าตอนนี้ แต่ว่าที่ว่าคนนี้บันไดหลาย ไปลง
เหนื่อยวะลูก กินน้ำไหม
เอาให้หน่อย นิดนึง เอาให้หน่อย
ก็จะมีหินให้เราขอพรนะคะ เราจะขอพรเรื่องไหนก็ได้เรื่องการงานการเงินนะคะ เรื่องโชคลาภนะคะ แต่ไกด์เขาแนะนำว่าห้ามบนบานศาลกล่าวนะคะ ขอได้อย่างเดียวค่ะ ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีจุดให้นั่งพักนะคะ พักเหนื่อย แล้วก็ค่อยเดินทางต่อนะคะ
แค่นั้นเป็นว่านี่คือขืนบ่น
นี่ก็จะเป็นซุ้มไผ่นะคะ ค่อนข้างสวยงามนะคะ เราก็ถ่ายภาพ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
แต่ว่าผมใกล้รุ่นชุดแรก
ตอนนี้ก็มาถึงจุด F นะคะ
ชุดแรกก็ที่ว่าตัวกันเบิดนะครับ
ครับ
ว่าเป็นว่าของคนจะคืนไว้แบบเป็นมาที่เป็นจุดหลัก เรื่องนี้เป็น ทางเขาน้ำตกนะครับตาดประมาณที่ชั้นที่7นะครับ
ไหวไหมลูกดู
ไปที่หนัง
เดินไปเรื่อยๆนะคะ จุด E จุด G
เฮ้ยกูรีบไปไง
น้องก็รีบไป
นอนนะครับ
วัวด้วยมา
มาถึงมุมนี้นะคะ วิวค่อนข้างสวยนะคะ สวยมากนะคะ
สวยมาก
ทุกคนต้องลองมาดูนะคะ ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองค่ะ เห็นแค่ในภาพในวิดีโออาจจะยังไม่จุใจเท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้พวกนี้มันจะเป็นคราบมอสเก่าแต่ที่มัน
โดนแดดแล้วเนาะ
เสื่อมเสียสภาพมันตายมันเลยเป็นคล้ายๆสีเลย
สูงขึ้นมาดู
หลังจากชม ภาพชมวิวทิวทัศน์นะคะ
เรื่อยๆ
พักผ่อนหย่อนใจนิดนึงนะคะ แล้วก็เดินทางกันต่อนะคะ
ถ่ายรูปดู
อู้สวยตัน
บันไดค่อนข้างชันนะคะ เราก็ต้องเซฟความปลอดภัยด้วย ค่อยๆเดิน
ครับ
ช่องแคบมะละกา
อันมะละกาเนี่ยนักท่องเที่ยวมาแต่งไห้เลย
อันนี้จะเป็นช่องแคบมะละกานะคะ
คือเขาจริงคือเป็นช่องแคบภูลังกา
ที่จริงแล้วจะชื่อว่าช่องแคบภูลังกานะคะแต่
อาหาร เป็นในประวัติของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกเพิ่นก็จะบอกว่าเป็นคล้าย
นักท่องเที่ยวมาเปลี่ยนกันเองนะคะเป็นช่องแคบมะละกา
สู้ๆครับ
ๆทางเขาเมืองลับแลจุดแรกเลยครับ
สู้ๆ
อ๋อตูนขึ้นไปถ่ายตรงนั้นลูกไป ไปเร็ว
แต่ว่าให้น้องให้ลูก
จะสังเกตหินนะคะ เป็นลวดลายนะคะ ค่อนข้างสวยงาม อันนี้เป็นจุด H นะคะ
อ๋อทางลงทางนี้
จุด H
โอ้ลงง่ายแล้วนี่
ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะถึงจุด L แล้ว
ยากพี่ ยากนะยากคนหิวครับ
ตูนไปอยู่ตรงนั้นดิยืนตรงนั้นลูก
อันนี้จุด I นะคะ ก็จะมีศาลาพักใจ นักท่องเที่ยวที่เดินมาก่อนล่วงหน้าก็จะมาพักผ่อนตรงนี้